สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านนะครับร้านทิพรสนะครับผม ก็เป็นร้านอาหารนะครับที่ อยู่แถวบริเวณนะครับ ที่ขี่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับของแมงกะพรุนนะครับ วันนี้นะครับแมงกะพรุนก็จะพามานะครับแนะนำร้านอาหารที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไป หาแมงกะพรุนกับเอ็มเดอร์เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปหาแมงกะพรุนกับเอ็มเดอร์กันนะครับ อ่า
เอาผัดกุ้ง
ยังไงนะ
เปล่า
ผัดกุ้ง
ผัดกุ้งพริกแกงเอาไหม
เอาครับเอาครับ
อืม
อ่าผัดกุ้งพริกแกงเป็นสี่อย่างพอดี
ก็ตกลงเป็นสี่อย่าง
ครับผม
ผัดกุ้ง
ผัด
กุ้งผัดพริกแกงก้อยขม
อ่า อ่ากุ้งผัด ก้อยลาบอีไม่ใช่ต้มขมไม่ใช่ก้อยขม
อ๋อเหรอ
ต้มขม
อ่าฮะ
แล้วก็ต้มยำทะเลแล้วก็
อ่าฮะ ไข่เจียวหมูสับ
อะไรไข่เจียวหมูสับ
สี่อย่าง
มีสี่อย่าง
อ่า แมงกะพรุนครับเอาตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
รู้สึกว่า
แสงไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับมันติดเสาครับ
ใส่ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
คุณดู location ด้วยครับ
เป็นนางบางเงา
นางเงาใช่
นางบางเงา
ครับมันติดเสาอันนี้โอเคหน่อยโล่งโจ้งเลยเออ ต้องอย่างนี้
ของ YouTube นะคะต้องใช้ไม้นะคะ แอดเอ็มแอดเอ็มตอนนี้ใช้ไม้สั้นแต่ว่าถ้ากินข้าวต้องใช้ไม้นี้
นี่
ต้องต้องตั้งไว้ใช่ไหมเออ
ต้องตั้งไว้ใช่ค่ะไม่งั้นมุมไม่ได้
ใช่แล้ว
ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับตอนนี้กำลังสั่งแม่ค้ากำลังยังไม่ได้ทำเลย
อ่ะ
นี่นะคะ
ฮะยังเลยใช่ไหม
แล้วก็ขานี้มันก็จะยืดได้นะคะ
<laughs>
เอฟ ซี
แม่ค้ายังยังไม่ทำเลยใช่ไหม
เออ
อืมมี
ไม่รู้
มี
ไม่รู้ข้าวสุกหรือยัง
มีมีอะไรบ้างเมนูมีอะไรบ้าง
ก็ที่สั่งไปที่สั่งไปใช่ไหม
อ่า
ต้มยำต้มยำทะเล
มาทะเล
แล้วก็กุ้งผัด ผัด
สตอ
ผัดพริกใช่ป่ะ
ผัดพริก
อ่ากุ้งกุ้งผัดพริก
อ่า
ไข่ นะไข่ไข่ไข่หมูสับอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ไข่อะไรเอ่ย
เจียวหมู
ไข่ไข่เจียวหมูสับอ๋อ
เออไข่เจียวหมูสับ แล้วก็ เอลาบอีนะอีต้มขมบอกยังต้มขมอีกอัน
ต้มขมอ่าโอเค
ใช่ต้มขม
เปลี่ยนจากต้มขมเป็นก้อยขมไม่ได้เหรอ
นะครับ
อ๋อจะเอาก้อย
เพราะว่ามันน้ำน้ำสองอย่างไง
ลุงทิพย์ก้อยขมมีได้บ่ล่ะ
เอาเอาเอาสุกนะ
ก้อย
เปลี่ยนจากต้มขมเป็นก้อยได้ไหม
อ๋อ
หรือว่าจะเปลี่ยนเมนูไหม
ยังไงก็ได้ครับแต่ว่าเอาสุกนะ
อ่าอ่าอ่า แต่เอาซุก
<laughs> เอาสุกนะครับ อ่า
ก้อยขมมาสุกนะคะ
<laughs>
อืม
แม่ค้า
ครับผมไม่ค่อยกินดิบครับ
แม่ค้าบอกได้ได้ว่างั้น
<laughs>
อ่า
ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็ทย ลอยมานะคะทุกคน
อ่าแมงกะพรุนมามามาร้านนี้บ่อยไหม
ก็ จะว่าบ่อยมันก็ไม่บ่อยมันก็มีมากินบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ส่วนมากก็จะพอตื่นเช้ามาเดินไปไล่ไปมันก็เราไม่ค่อยได้มากินแบบนี้
อ๋อ เอาไม่ค่อยได้มาคือไปไปเลย
ใช่อืมใช่
แล้วปกติแม่แม่บ้านได้ทำกับข้าวไหม
เขาก็ทำ
เมื่อเช้าทำไหม
ทำ
อ๋อทำทำทุกวันใช่ไหม
ทำทุกวันแหละแต่ตอนนี้วันนี้เขามาหาหมอก็เลย
อ่า
เขาต้อง
อ๋อแล้วไอ้นั่นน่ะอ่า
คือคือหมอนัดไงวันนี้หมอนัดแบบ
คอฟคอฟฟี่กินอะไรอ่ะ
คอฟฟี่เขากินหัวอาหารเขา
เอ้าไม่ไม่กินพวกตับไก่พวกอะไรเหรอ
นานๆเราจะซื้อให้เขาแต่มันจะมีหัวอาหารที่แบบตรงตรงตรงตู้อะตรงตรงที่น้ำอะ
อ๋อ
จะมีถ้วยอาหาร
อืมอืม
อาหารเม็ดอะอยู่ถ้วยนึงแล้วก็น้ำคือเราจะเตรียมไว้อย่างนั้นให้เขา
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเขาก็ไปกินเองแต่บางวันเขาไม่กินเลยนะ
อืมอืม ทำไมอ่ะ
ผมไม่อยู่
อ้าว
เหมือนกับว่า ผมไม่อยู่แล้วเขาจะไม่กินอะไรประมาณเนี้ยพอผมกลับไปนี่โอ้โหตัวนี้กิน
อืม กิน
พอผมไปได้กินแบบ
อ๋อ
เหมือนเขา คงจะหิวทั้งวันเนาะเขาพอพอไปพอเราไปเนี่ย เขากินแบบหมดไอ้นั้นเลยนะหมดไอ้ถ้วยที่เราไว้ให้เขาอะแต่เรา
อืม
เราก็อดทั้งวันไง
ก็ต้อง เอ่ออดทั้งวันใช่รอเจ้าของ
รอเจ้าของมา ประมาณว่าเจ้าของเจ้าของไม่อยู่กินข้าวไม่ลง
เหมือนเหมือนกับเจ้าของไม่มากูก็ไม่กินอะไรประมาณเนี้ย เออเออเออ
อ๋อโอเคเจ้าเจ้าของเจ้าของไม่อยู่
แต่พอตอนนี้พอเราไปพอเราไปนี่เขาจะโอ้โหแบบ
อืม
เขาเรียกซวยเหรอ
หึโซย
ซวยใหญ่
ใช่
โซยใหญ่ <laughs> ว่าไง
แมงกะบี้ถามประสบการณ์นิดนึง
อะไรครับ
ประสบการณ์นอนกับหมาครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นยังไงบ้างนอนกับหมาเมื่อคืนนี้
อะไรนะ
ใส่หัวเลย
นอนกับหมาเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้
ใส่หัวเลย
ไม่รู้ครับผมเคยแต่นอนกับแมวครับ
ทาสแมวแล้วมานอนกับหมา
อ่ะเมื่อไม่รู้ยังไงก็เมื่อคืนนี้ก็นอนกับคอฟฟี่ทั้งคืนน่ะ
อ่าเอาไปเลยผมรวมตัวแล้ว
คือคือเมื่อคืนนี้คอฟฟี่ไม่มานอนกับผมเลยนะ
ใช่
นอนกับแมงกะบี้กับเอ็มเดอร์ตลอดเลยเมื่อคืน
เขาเขาเป็นกลิ่นใหม่ไง
ใช่
ใช่ไงเออ
กินไป
โอ
เขาเขาจะไม่มานอน้กับผมเลยเขาเพิ่งมาหาผมตอนเช้าตอนตอนที่
อืม
ตื่นแล้วตอนที่แม่บ้านตื่นแล้วอืมเขาถึงไป
ผมตื่นเนี่ยอ่า ใช่ใช่ อืมแต่นั้นนอนคือบริเวณนั้นเป็นของเขาทั้งหมดเลย
แม่น
ใช่
โอเค
เมื่อคืนนั้นนอนอ่ะแสดงแมงกะบี้ไม่รู้สึกเลยเหรอว่าคอฟฟี่ไปนอนด้วยอ่ะ
อืม ไม่เป็นไรผมเข้าชาร์จแล้ว
<laughs> ไม่เขาอยู่ตรงขาเอ็มนี่
เออคือไม่เขาเขาจะย้ายเดี๋ยวตูนตรงนี้ย้ายไปตรงนู้นคือทั้งคืนเขาจะย้าย
อืม
อืม
แบบพอเหมือนกับว่าอืม
ทั้งคืนเลยใช่ไหม
ไม่นะแต่ถ้าเอ็มรู้สึกตัวเอ็มก็เห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้ตลอด
อะไร
อืม
ดูเพราะว่าตอน
ตรงขา
ก่อนก่อนก่อนที่จะนอนเขาก็ไปนอนแบบเหมือนจองที่ไว้แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่จองที่
เอามีจองที่ไปด้วย
เออ
ว่าเขาจะเอาตรงไหน
อืม
เขาก็จะดูว่าเออเขาจะนอนตรงนี้นะ
ใช่ใช่
รู้หรือเปล่าว่าฉันจะนอนตรงนี้นะเขาไปจองที่ไว้ก่อน
<laughs> นั่นแหละ
อืม
เขาจะนอนแบบโอ้โหผมผมตื่นผมตื่นมาดูโอ้โหคอฟฟี่เอ้ย
ก็น่ารักดีนะ คอฟ
อืม
ไม่มาหาเลยวันนี้
ฟี่
หมดกัน
<laughs> หมดกันเลย
เป็นไงแมงกะบี้แมงกะบี้
ไม่ครับ
นี่แมงกะบี้ไม่รู้สึกเลยไอ้คอฟฟี่ไปนอนด้วย
ไม่รู้ครับ
จริงเหรอ
ไปถิ่นคอฟฟี่ก็ต้องอยู่คอฟฟี่แล้วฮะ
นอนไม่ค่อยหลับนะรู้สึกตาดูตาคุณ
<laughs>
อืมเป็นอย่างนี้แหละครับ
เออนอนเต็มตาไหม
ไม่เต็มครับร้อนครับร้อน
หลอยคอฟฟี่ใช่ไหม
กลัวคอฟฟี่จะขี่หัว
อืม
เอาจริงๆแล้วมันนอนเวลานอนกับผมเนี่ย แบบ ก้นก้นเขาอะ
ยังไงอ่ะ
อยู่ห่างไม่ได้แบบคือต้องให้ถูกเราอะ
อืม
อ๋อก้นน่ะเหรอ
อย่างอย่างอย่างเอออย่างเราหมุนหมอนอยู่ใช่ป่ะล่ะเขาก็เอา
หันก้นใส่
อืม
ก้นมาแบบเหมือนเอาหมุนหมอนกับเราเลยอะ
อืม
คือต้องให้ถูกตัวเรา
อืม
ทำไมเขาไม่เอาหัวมันหมุน
ไม่ไม่เอาหัวแต่เอาคือหัวเขาหันออกไปแล้วเขาจะ
อื ม
อืม
ก้นเข้ามาพอย้ายมาอีกฝั่งนึงเขาเอาก้นเข้ามาแล้วก็เอาหัวออกไป
อืม อืมเขารู้สึก
อ๋อ
ประมาณนั้นอ่ะ
อบอุ่น
เออ แล้วไม่ใช่ว่า
อุ่นมาก
ไม่ใช่ว่านอนห่างนะต้องให้ติดตัวนะ
อืม อืม
แล้วก็ดมไปเถอะดมก้นกาแฟไป
โอ้โห
อืม
เขาเคยตดใส่ไหม
ไม่เหลือฮะ
โอ้โหไม่เหลือ
อ๋อไม่เหลือโอ้ตายแล้ว
อืมจริง
นั่นไง แม่ค้าถึงกับหัวเราะกากเลย
ๆไม่เหลือจริงกาแฟมันแบบผมโอ้กาแฟเอ้ย
<laughs> อืม จริงเหรอครับ
ก็อย่างเมื่อเช้าที่ผมเข้าไปห้องน้ำอยู่นะ ก็วิ่งไปวิ่งไปดูพอเออพอพอเห็นผมเห็นผมเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมา
อืม
คือรู้ว่าเออเข้าห้องน้ำแล้ว
โอเค
ไม่ได้ไปไหนไม่อะไรเงี้ย
ถ้าไปไกลกว่านี้เขาจะเห่าเลยใช่ไหม
อืม
เห่าแบบหอนแบบยังไงไม่รู้เขาโหยหวนเลยอ่ะ
โหยหวนเลยแหละ เนี่ยป่านี้คือหมดทั้งหมู่บ้านจะเยือกหมดแล้ว
<laughs> จริงๆผมเนี่ยโอ้ยกาแฟเอ้ยแบบ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่มีอยู่แค่วันสองวันนะอยู่อยู่กับผมนี่
ติดไปไหนไม่ได้
เกือบจะห้าปีแล้วมั้งมาอยู่ที่เนี่ย
อืม
มาอยู่ที่เนี่ยก็อย่างนี้ทุกวัน
อ่ะก็สรุปนี่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กไหมเนี่ย
ไม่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 เล็ก
เอ้าแล้วตกลงเขาเป็นลูกหมาของใคร
ก็ของน้า
เอา
ฝรั่งอ่ะซื้อมาให้น้า แล้วลูกสาวก็เลี้ยง
ค่ะ
เอาลูกสาวของลูกสาวอ๋อ
อ่าตอนนี้ ก่อนก่อนที่คอฟฟี่จะมาอยู่ที่นี่อ่ะ ลูกสาวเรียนอยู่ใช่ป่ะแล้วไปฝึกงานสามเดือน
ครับ
อือฮึ
จากนั้นก็ยาวเลย
พ่อแม่
จากสามเดือน
พ่อแม่ฝาก
เป็นห้าปี
ฝากคอฟฟี่สามเดือนหนูไปฝึกงานเสร็จหนูจะมา
อืม
อือฮึ เอาไปเอามายาวเลย
นะ ยาว
สุดท้ายคอฟฟี่เป็นลูกของแมงกะพรุนนะครับ
เป็น <laughs> แล้วก็เขาก็เอาตัวใหม่มาอีกสองตัว
เอาเหรอ
ตัวใหม่
ใช่อยู่ที่อยู่ที่บ้านพี่โลกอ่ะ
อยู่ที่บ้านเขา
พันธุ์เดียวกันไหมพันธุ์ปลอมไหม
ไม่ไม่ใช่พันธุ์ปลอมเป็นอะไรตัวเล็กๆอะประมาณนี้
พุดเดิ้ล
ตัวเท่านี้
มันพันธุ์อะไรนะตัวขนาดนั้นนะหนูเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ตัวเท่านี้
หนูเหรอครับ
ไม่ไม่ใหญ่ไม่ก็อยู่ประมาณเนี้ย
<laughs> เออ
ไปครั้งแรกไปไปครั้งแรกไปพี่โลกนะไปครั้งแรก
อืม
ไหนปูไอ้หมา เขาใส่ไอ้เขาใส่กระเป๋าของเขามามันอยู่ในกระเป๋า
อืม อ๋อ
ไอ้เราก็ไม่เห็นหมา <laughs> บอกไหนอะโอ้โห
ใช่แล้ว
แต่ทุกวันนี้ก็ใหญ่ก็ใหญ่ ใหญ่กว่าแขนหน่อยนึง
ที่คุณบอกใหญ่กว่าแขนผมนึกว่าหนุ่มพุก
เป็นเป็นหมาเลยเขาเขาเรียกพันธุ์อะไรไม่รู้
<laughs> มันเป็นพันธุ์หมากระเป๋าแล้วเหรอเนี่ย
อืมประมาณนั้นนะมั้ง
ฮะ หมากระเป๋า
เพราะมันตัวประมาณเนี้ย
อ๋อ
ตัวใหญ่ประมาณเนี้ย
โอเค ตัวใหญ่ประมาณนี้
อย่างโอ้
นี่อะไรอ่ะ
อยู่สองตัวถุงเงินถุงเงินกับถุงทอง
หืม
กากหมูหรือเปล่า
ไม่อันนี้อะไรอ่ะ
กล้วยฉาบไงใช่ป่ะ
ไม่ใช่กล้วยฉาบมันนิ่มๆอ่ะ
กล้วยกล้วยฉาบอีกกล้วยไม่กล้วยตาก
ฮะ กล้วยตาก
อืม
แม่ค้ากล้วยตากไหมครับ
เออนั่นแหละกล้วยตากกล้วยอบ
ตอนนี้ไม่ตากแล้วค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
แต่เราใช้อบเอา
ไหนคะ
เท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบบาทจ้า
อ่าเดี๋ยวลองเนาะ
พริกทอดก็อร่อยนะคะ
ขอขอขอตากก่อนฮะ
ขอตากก่อน
มาเอฟ
หิว
ซี ครับอุ่นเครื่องก่อนนะฮะก่อนที่จะไปไล่นะฮะ
หิวละแมงกะบี้หิวละ
ก่อนที่จะไปไล่แมงกะพรุนนะครับ
จะ
อืม
พาแมงกะพรุนไปเอาปิงปิงปิงบก
อืม หึอะไรนะ
ปิงบก
ตะลิมปิงเปล่า
อากิม เมื่อเช้าดีนะเออดูสำสำรวจดูตีนยางดูดู
ไม่ฝนฝนไม่ตกจะมีหรือเปล่า
ดูตีน ก็รู้ว่าตีนมันแช่
ปิงบก ทากทาก
ค่ะค่ะ
อืม
ใช่
นั่นแหละเขาเรียกปิงบก
อืม
รู้เปล่า
วันนั้นแมงกะบี้ผมเดินไปดูแป๊บเดียวแค่นั้นแหละมามาดู
อยู่นี่มีทากอยู่แล้วแล้วมันก็จะโดดใส่เพราะว่ามันเป็น
มาดู
อืม
เขาไงแล้วก็มันชื้นรู้ป่ะ
ใช่ตรง
เหมือนภูกระดึงอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่เพชรบูรณ์ก็จะมีเยอะอยู่แล้ว
แต่ถ้าเยอะจริงๆมันต้องไปฝั่งคลอง ฝั่งนั้นไม่ค่อยจะมีแต่ว่าเผื่อฟุก
อ๋อ อะไรนะ
เผื่อฟุกเจอ
เผื่อฟุก
ใช่
โอ้
เผื่อฟุกเจอวันนั้นผมไปตรงหน่อไม้แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
อืม
มาเจอเลยหนึ่งตัว
ปิงบก
อืมปิงบก
ทาก
ท่า
เฮ้ยมันกินได้ไหมเหรอ
อ่า
<laughs> กินไปหมดอะ
กินไปหมด
เอาแล้วตอนนี้มาโปรโมทแม่ค้าก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ แม่ครัวเรากำลังทำ
ค่ะ
เมนูอะไรครับผม
ตอนนี้กำลังต้มขมแล้วก็ผัดพริกแกงถั่วจะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าแล้วไอ้นั้นอะไรนะกุ้ง
ต่อไปก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับ
กุ้งนี่คือเมนูไหน
อ่ะต้มขมคือว่า
อ่ากุ้งผัดพริกแกง
ผัดพริกแกง
แล้วก็ต้มยำทะเล
ต้ม ต้มขม
โอเค
เอาเป็น ก้อยขมหนู
เปลี่ยนมาเลย
เออก็ ก็คอยขมมันเอาซุปนะ
เอาเลย
อืม
ไม่ตายแล้วก็ทำต้มขมไปก็เรียบร้อยเลย
อ่ะทำเสร็จแล้วเหรอคะ
ทำต้มขมทำแล้วค่ะ
อ่าถ้าทำแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เออ
ทำแล้วไม่เป็นไร
อันนี้เป็นผัดพริกแกงกุ้ง
อันนี้
อุ้ยหอมนะ
ลงครัวเลยค่ะ
อันนี้เป็นผัดพริกแกงกุ้งจ้ะ
ค่ะ กล้องให้เห็นชัด
จ้ะ อ่านี่จ้า
โอ้โห ไงล่ะแมงกะบี้
ยังไงนะ
อยู่ข้างนอก วิวดีไหม
อันนี้เป็นต้มขมจ้า
อ๋อมีมีต้มขมด้วยนะครับ
มีต้มขม
ที่ต้มเอต้มเอแล้วก็ที่ว่าสั่งนะเอนั่นเป็นอะไร
ทะเลเหรอ
อ่าเป็นปลาหมึกหรือเป็นอะไร
นี่ไงนะครับอ๋อมีโอ้
เป็นปลาหมึกเป็นปลาหมึกเป็นกุ้ง
เออ
รู้สึกว่าแม่ค้าใช้แบบว่าอ่าหลายกระทะเลยนะครับหลายเตาหลายหัวนะฮะ
เขาทำพร้อมกันทีเดียวนี่ไง
โอ
มีสอง้มือ
ฮะ
นี่ไง
มีสองมือแต่ทำแบบ
มีต้มขมนะคะทุกคน
อันนั้นต้มขมจ้ะ
ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะเจียวไข่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีนะมีแต่น้ำ
บุกครัวแม่ค้าก่อน
ไอ้
อะไรนะ
บุกครัวบุกครัวเฮ้ยหอมไหมเนี่ยหอม
น้ำมันฝรั่งบ่
ใช่หอมดิ
เอาน้ำมันฝรั่งใส่พริกแกงเหรอ
อันนี้
หอมไหม
โอ้ เอฟ ซี ครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากถั่วเป็นสตอได้นะสุดยอดเลยฮะ
ใช่ใช่
อืม
มันไม่มีครับ
ต้มอันนี้ต้มขมไง
สตอหมดแล้วมั้งบ่สตอบ่
ไม่มีมันไม่แก่
มันหายากมันหายาก
มันไม่แก่
อืม
ไม่แต่ที่นี่มีนะ
แล้วแกก็จะ
มีใช่ไหม
ที่นี่มีแต
ทำไข่เจียว
่
อืม
เนี่ยตรงกลางเนี่ยแกจะทำไข่
ก็อย่างว่าคือ
อันนี้อันนี้
มันมันคงจะ
เจียว
พริกแกงกุ้งเสร็จแล้วนะคะ
แบบ
ค่ะ
โอเค
มันเอคงจะวาย
ลองราดลงสด
อืมอืม
มันจะหมดไปแล้ว
แกทำสามเมนูพร้อมกัน
สุดยอดอ่ะ <laughs> ได้กินเร็วอ่ะ
มีสามเตาไงเรียงกันเลย
ใช่แล้ว
นี่ก็กำลังทำไข่เจียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นไข่เจียว
นี่
อะไรต้มนั่นยังบ่ทำเลย
ตีไข่ตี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 
ก็นั่นไง
ต้มมันนั่นน่ะ
ทำต้มขมก่อน
อืม
เอ๊ะใจเย็นสิคะคุณบุญส่ง
เสร็จหนึ่ง สองสามนะครับ
มีสามเตา
อืม
เห็นไหมไข่เจียวก็ร้อนพอดีทีเนี้ยตักขึ้นทีนี้ก็เทใส่
ฮะเอาแมงกะพรุนรับ
เดี๋ยวตักข้าวก่อน
อย่างนั้นเลย
ฮะแมงกะพรุนตักข้าวนะ เอฟ ซี
ค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
จานไหม
โอเค
โอ้เสร็จเร็วมากอะ
ได้
ไม่ใช่จานนะจาน
เสร็จแล้วค่ะค่ะ
นี้นะคะ
นี่บอก
จากนั้นแหละค่ะ
เอาเลยพี่แมงกระพุนเลย
ต่อไปก็ไข่เจียว
นี่นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวตักข้าวก่อน
เสิร์ฟนะคะ
ใส่ถ้วยบอก
แผนกเสิร์ฟ
ใส่ใส่ถ้วยไปตักอีกนี่
แล้วแต่ท่านสบาย
อย่าตามสบาย
แล้วแต่ท่านสบาย
ท่านชอบแบบไหนท่านจัดการเลยค่ะ
ตักเท่าไหร่ได้เต็มที่นะคะ
ใช่
เอาจานจานนั้นใส่สองอันเลยนะ
อะไรนะ
จานนั้นใส่สองถ้วยเลย
จานหนึ่งสองถ้วย นั่นไข่เอ้ยนั่นข้าวใช่ไหม
ใช่
เพิ่มเอาเถอะ คุณแมงกะพรุน
<laughs> เอ
ตอนนี้เราเอาเอาแค่
อ อ๋อ
น้ำมัน
ต้องต้องใส่ถ้วยแล้วโปะ
ใช่
มันถึงจะดูสวยใช่ไหม
ใช่ก็ดูเอาดูความสวยงามไง
อ๋อ
แต่
แม่นี่นะเราไปทำ
แต่ถ้าไม่สวยงามก็คือตักใส่
ฮะ
มันก็ดูไม่สวยดีอ่ะ
ใช่
ดูทิชชู่มาด้วยเด้อทิชชู่มาด้วย
อืม เอฟ ซี ครับ ต้องโปะอย่างนี้นะ ถึงจะดูสวยงามนะครับ
ฝีมือแมงกะพรุนนะครับเนี่ย
โอ้ แน่นอน แน่นอน อืม
อันนี้ทำอะไรกันคะ
อืม <laughs> ตากข้าวกันนี่นะครับ
ทำอะไรกันคะ
อ่า อ้าว โปะ
เรามีเราเรามี
แมงกะบี้
โปะ
เราลืมบอกว่าเรามีสบายนางลวกจิ้มแจ่วขม
ฮะ สบายนางเป็นยังไงครับ
อืม ก็เป็นผ้าคีริ้วไง
อ๋อเขาเรียกสบายนางเหรอ
ใช่
อ๋อ
ส่วนที่เป็นริ้วๆของนาง
เอามาเลยครับ จัดมาสบายนางเนี่ย
ลวกจิ้มเนาะ
อ่า ลวกจิ้มพอได้อยู่ ถ้าเป็นดิบๆก็คงจะไม่ไหว
อ๋อ
มันเหนียวครับ อืม
ไม่เหนียวนะ
อ้าวจริงเหรอ
ไม่ใช่ขอบกระด้ง
เอาเหรอ
สบายนางมันจะกรุบกรุบ
<laughs> อาจารย์กรุ๊ปนะฮะ
ไอ้ข้าวๆนะบอกลุงทิพย์
อ่ะเออ
อืม เรียบร้อย เอฟ ซี
เรียบร้อย
นะครับ อ่ะ แมงกะพรุนก็ รับหน้าที่ไปนะครับ
ว้าว เนี่ยเทลงมาฟูเลย เจียวแบบง่ายๆนะคะเนี่ย
อันลุงทิพย์ช้อนนึงหนูก็เห็นเนี่ย
ทำเองได้ไหมคะเนี่ยเจียว
ช้อนดาวอ่ะมีอันเดียว
ช้อนดาวอ๋อมันมี
ไอเอ็มจะทำเอง
มา
เอ็มจะเจียวไข่เอง
เอาแล้วครับ
นะครับ
อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วหอมเลย
อ่านี่จ้า
ครับ อ่ะ
ไม่ต้องเอากลาง
ช้อนกลางช้อนกลาง
ไม่ต้องเอากลาง
เอาโอเค
ไม่ต้องเอากางไป
แล้วแต่ท่านที่ท่านสบายใจเลย
จ้วงเลยเอา
ช่วงเลย
อืม
มีตะหลิวไหมคะ
จะเด็กได้จ้า
เสร็จแล้วหนึ่ง
อะไรนะ
เดี๋ยวฝากช้อนไว้ก่อนนะ
ต้องเห็นคนยืนเจียวไหมเนี่ย
อืม อ่ะแมงคุณไปเอาไปไหนครับ
เอาข้าวครับ
อ๋อแมงคุณไปเอาข้าวนะทุกคน
ข้าวยังไม่ครบ ข้าวมีสามจาน
อ๋อ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
ไหนสิครับเดี๋ยว เรารอกับข้าวเสร็จก่อนนะครับ วันนี้ผมเจอกินกล้วยตากไปก่อนนะครับ เพราะอะไรอ่ะ
อร่อยปะ กล้วยอบไม่ใช่กล้วยตาก
มันก็คล้ายๆกันเนี่ย
อืมแต่ เขาอบมันจะเร็วกว่าไง
อ๋อ
ถ้าตาก
ไม่เพราะว่าข้างหลังวันไง วันแมงวันเป็นอะไรด้วยไง
ไม่ได้มีใส่แม่หมดแล้ว
เออถ้าอบเอามันจะมันจะ กินเค้กไหมลุงบุญไหม
เค้กอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเค้กอะเค้กจานด้วยเลย
ได้แล้ว
เดี๋ยววันนี้เรามีอ่าเซอร์ไพรส์เรามีเรามีเค้กต้อนรับ
อ๋อ
หืม
วันเกิดใคร
ใช่ค่ะวันนี้วันนี้เราเราเรามีเค้กต้อนรับ
เหรอ อืม
ต้อนรับใครคะ
มี
ต้อนรับอ่าที่ที่มานี่แหละค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ก็คือใครที่มา
มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หรือเซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์
เออ
โอ้น้องบะหมี่ลาบเนาะ
เอากันรับก็สั่งได้รับหมูรับเนื้ออีพอ
หมูบะซอบ
อะไรนะแมงกะพรุนไปเอาดินฟ้าไปทำอะไรเนี่ย
กี่เมนูแล้วเนี่ยสี่เมนูห้าเมนูแล้วนะ
ไม่พูดถึงว่ามีลาบ
เดี๋ยวผม
เอาเหรอ
ทำน้ำแจ่วเออเดี๋ยว
เอาเอ็มเดอร์ทำอะไรนะครับ
เจียวไข่ใช่ไหมคะ
ไข่เจียวเจียวไข่
ใส่ใส่จานนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะจานนั้นก็ได้ค่ะหรือจะเป็นจานกลมก็จะสวยกว่าค่ะ อันนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บก็ได้แล้ว
เป็นยังไงครับไข่เจียว
ไข่เจียว
ครับผมเป็นยังไงบ้าง
ก็กรอบไงกรอบด้านข้างเนี่ย
อืม
เพิ่งพลิก โอ้โห ไม่ได้บอกแม่
ไม่ได้บอกบอกว่ามากินข้าวนางไม่ได้พูดอะไรเด็ก
เอาแมงพูนล้างมายัง
วันนี้วันเกิด วันนี้วันเกิด
เอาล้างมาแล้วนะครับ
อ่าเมื่อคืนวันเกิดอ่าแฟนเขา
ก็ถามว่าเปิด เปิดยัง
อ๋อ
วันเกิดหมอ เขาก็มากันเยอะอยู่คุณส่งไม่
อ๋อ
ค่ะ
มาเมื่อคืน
ค่ะ
อ๋อเมื่อคืนไม่มา
เมื่อคืนนี้ก็เนาะอีรอ
นอนนี่แหละเพิ่งมาถึง
เขาเอาเขาเอามาเซอร์ไพรส์สองปอนด์ก็เลย
ฮะ เดี๋ยว
อ๋อเหรอ
แล้วเขากินเหล้ากันแล้วไงเค้กเขาก็ไม่พูดถึงกันแล้ว
ครับ อืม
มาได้แล้ว
ได้ได้ได้กินเค้กวันเกิดแล้ว
เอ้อุ้ยไข่สุดยอดมากเลยวันนี้
วัน
สวยนะคะ
อ่านะครับไข่สวย
แม่กินที่เปิด
อยู่อยู่ที่คนทอดหรือเปล่า
ใช่ครับอยู่ที่คนทอดหรือเปล่านะฮะ
เปิดอย่างเค้กเปิดอย่าง
อ่ะ
นั่นคือบ่เปิดนะ
อ่ะเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดอันนี้ด้วยนะ
มีเรื่องเสร็จแล้วค่ะปิดเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้เปิด อืม
โอเคปิดไฟเรียบร้อย
อันนี้ก็เลย
มา
นี่คือฝีมือเอ็มเดอร์นะครับเนี่ย
มากลิ่นหอมมาถึงข้างนอกเลยครับ
โอ้โหสวยงาม
มาเดี๋ยวเรายกไปนะคะเอฟ
สวยงาม นะฮะ
ซี ไปเสิร์ฟ
มาครับมาครับ
เสิร์ฟเอง
มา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 ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวนี้นะลูกพีบอนันทะเลือ
ยังยังเคี่ยวให้มันออกเนื้อสักหน่อยนึง
อืมออกเนื้อนะ
ใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นเย็น
คุณบุญทรง
อืม
ไม่เท่าไรหรอกแต่หิว
หิวแล้วใช่ไหมเข้าใจว่าหิวถ้าไม่หิวก็คงไม่ได้มาเดินวนในครัว
<laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงไข่เจียวนะครับเป็นยังไง เอาแมงกะพรุนมาดูซิ เป็นยังไงบ้าง
รอนะครับรอกับข้าวอีกสองสองอย่างนะครับ
สองอย่างใช่ไหม
ใช่รออีกสองอย่าง
โอเครออีกสองอย่าง
รอต้มแล้วกับไอ้อะไรต้มยำทะเล
ต้มยำทะเล
ยำทะเล
เอ็มเดอร์กินกล้วยอบกล้วยอบกล้วยตากอร่อยอยู่
กุ้ง กุ้งปลาหมึกนะครับ
โอ้โหเนาะอือหือ กลิ่นหอมอยู่
หอมดิ
อ
ใครืทำใครทำ
ม
นั่ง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 
หืม
ใครทำ
เดี๋ยวเดินนั่งไหนนั่งนี้เนาะมา
ผมตั้งนี่ อืมลมเย็นนะเออเมื่อคืนเป็นไงอากาศเป็นไงหรือไม่รู้สึก
ได้แล้ว อากาศมันเย็นนะมัน
หรือว่านอนหรือว่านอนจนไม่รู้สึกว่าอากาศมันร้อนมันเย็นมันหนาว
มัน ไม่
จะรู้สึกไงขนาดก็ซีบนอนด้วยยังไม่รู้สึกเลย
อือหือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
กินเลยก็ได้นะ
อืมยัง ต้องรอยครบก่อน
เขาจะได้ถ่าย
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
อันนี้กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยอบและกล้วยตากเนี่ยอร่อยนะ
อ๋อ
คือตากมันต้องมาดูแบบต้องคอยกลับคอยนั้นใช่ปะล่ะ
อืม
อบนะ
แต่นี่อบมันอยู่ในเครื่องอบมันก็
โอเค
อบแล้วเหลืออันเล็กนิดเดียว
เขาผ่าไง ผ่าสี่
ใช่แล้ว
มันจะได้แห้งเร็ว
อืม
อืม
ดูในนั้นก็ไม่เห็นเหมือนกันในที่ว่าในในไลน์บอกว่า
อืม
วันเกิดมะเดี่ยว
ครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเรารอนะครับอาหารมาครบนะครับแล้วเราจะกินพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ